อะไรกันเนี่ย จะมาหรือยัง จะได้ไหมเนี่ยกระเป๋า ไปหาซื้ออะไรมาดีกว่า นี่ใช่กระเป๋าเราไหม อ้าว ไม่ใช่ พี่อ้าย รปภ. เห็นกระเป๋าหนูบ่อ้าย
อะไร อ้ายบ่เห็นเลย ทำไม หนูถามทำไม หนูอยู่ตูน อสมอ เซ็ตยอ สองห่อ สี่ห่อ ใส่ไข่เหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ โอเค อ้ายบ่กวนแล้วแมม
อันนี้ใช่กระเป๋าเราไหมนะ นี่หรือเปล่า อุ้ย ใช่จริงด้วย โทรหาพี่โฟก่อนแล้วกัน เออ หายไปไหนนะ นี่ใช่โทรศัพท์เราไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองโทรหานั้นดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อะไรจ๊ะ นี่ผู้โดยสารเองนะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่แอร์โฮสเตสกันนะทุกคน
พี่คะ ถามพี่โฟหน่อยค่ะว่าจะเอาอะไรที่ผมสีม่วงอะค่ะ
อ๋อ โอ้ย อย่ากวน อะไรแบม
พี่โฟ พี่จะเอาอะไรไหม หนูจะไปหาช้อปปิ้งอยู่อะพี่ พี่จะเอาอะไรไหม
เอาอะไรก็ได้แบม ซื้อมาโลด ขอเขาเจ้าฟรีเลยนะ
อะไรพี่
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกแบม
อ๋อ โอเคพี่ หนูจ่ายเงินเอง
โอเคแบม
ตูด
สวัสดีทุกคน วันนี้ผู้ชม
jiratchaya sakura กันนะคะ ว่าจะมาเล่นเกม avatarworld กันเอง โอ้โห เลยค่ะ จะมาพาทุกคนไป อะไรวะ ไปทะเล EP 2 กันค่ะ ใช่ นี่เลย พี่คะ
เฮ้ย ไม่ใช่สิ
พี่คะ หนูขอกระเป๋าขึ้นไปไว้ได้ไหมคะ เผื่อมันหาย
อ๋อ โอเคจ้า ได้เลยจ้า
เออ ไปซื้อของกันเถอะ ไหนล่ะ หาไม่เจอเลย นี่หรือเปล่า แม่นบ่
อ๋อ
อ๋อ น่าจะไปที่ช้อปปิ้งเหรอมั้ง ลองไปดีกว่า เย้ ในที่สุดนกโปะมัมมัมก็มาถึงแล้วค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน มันจะมีเสื้อผ้าผู้หญิงไหมเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ อยู่นะ หายไปไหนกัน ทางนี้หรือเปล่า มันบอก เฮ้ย จริงด้วย โอ้ my god นี่คือ อันนี้คือชุดอะไรเนี่ย
โอ้ย มันชุดผู้ชาย อะไรวะ ด็อก ด็อกเซ็ตหยอ ยัวมัม ฮ่า
เออ อะไรอะ เราจะดัดเสียงทำไมเนี่ย พี่คะ หนูขอฟรีจักหน่อยได้ไหมคะ หนูไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะพี่
ได้เลยจ้า
เย้ แจ็คแมคโคร
นี่นะคะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิดเลยทุกคน
นี่นะคะพี่ หนูขอสองตัวนี้นะคะ หนูไม่เอาหมวกหรอก เอ้ย หนูไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันเสียสุขภาพสู่ขิตนะ งั้นหนูเอาหมวกได้ไหมคะพี่
ได้สิ อุ๊ย อะไรอะทุกคน ความลับหรือเปล่า
อุ๊ย มีแว่นตาด้วย เราจะพยายามไม่พูดคำหยาบเพราะว่า เฮ้ย ชุด โอ้โห ไม่ซื้อไปหรอกเพราะว่าห่อมาแล้ว พี่คะ หนูขอหมวกได้ไหมคะ
ได้จ้า
อุ้ย มีรองเท้าด้วย ไม่เอาดีกว่า เอานี่แหละ ขอฟรีนะคะ สองอันได้ไหม
โอเค เอาที่สบายใจ ถ้าอยากจะขอก็ไม่มีใครเหนี่ยวรั้งนะจ๊ะสาว
โอเคค่ะ
เอาใส่บ่ได้ เฮลมี ช่วยที
โอเค ไปหาพี่โฟกันค่ะทุกคน นี่ไปเลย ได้เวลา go to ชั้น 3 อะไรเนี่ย ตอนนี้เรามาชั้น 3 แล้ว เครื่องบินอยู่ไหนเนี่ย คุณลุงเห็นเครื่องบินไหมคะ ไม่ใช่สิ คุณน้า คุณน้า ค่อยเว้าผิด
น้า มันอยู่ทางนั้นน่ะหนู
โอเค thank you นะจ๊ะ อ้ายบ่าว ค่อยไปก่อนนะ นี่รีบไปหาพี่โฟดีกว่า จะมาทำไมตรงนี้เนี่ย
สวัสดีจ้า นี่พี่เป็นแอร์โฮสเตสกันนะ เฮ้ย มันออกมาไม่ได้ทุกคน แบมอยู่ไหน มาแล้วเหรอ แบม แบมอยู่ไหนอะ แบม แบม อ้าว คนตัวเราหาย นั่นใช่แบมหรือเปล่า แบม
อะไรพี่ ช่วยหนูด้วย หนูออกไม่ได้ ช่วยหนูด้วย
เอาใหม่ทุกคน มันออกไม่ได้
เค มาแล้ว มาแล้วพี่โฟ
โอ้ย มือสั่นมากทุกคนตอนนี้ โอเค แบมรีบไป พี่จะไม่นั่งข้างบักหัวหยองหนำน้อยนี่เด็ดขาด นี่พี่จะนั่งตรงนี้
โอเคพี่
อ้าว น้ำเราล่ะ
อ๋อ อยู่นั่นมั้งพี่ ไปเอากัน ใช่ตรงนี้หรือเปล่า น้ำเราล่ะ พี่เห็นน้ำหนูไหมคะ
บ่เห็น
นี่ไง โฟ เราตาเบิดทะล่ามาก
โอเคแบม เฮ้ย เอาน้ำแข็งมาทำไมเย็นมือ เทลงไป แบตจะหมดแล้วทุกคน นี่ เออ
พี่โฟ เดี๋ยวหนูนั่งรอนะ
โอเค กำลังออกเดินทาง โอเค let's go ยูฮู เครื่องบินกำลังจอด จอดได้แล้ว จอด แมม จอด ถึงแล้วค่ะทุกคน เย้ แบมถึงแล้ว ถึงภายในพริบตา เร็วมาเร็ว เดี๋ยวพี่เอาน้ำไว้อย่างนี้นะ
โอเคพี่ พี่กินน้ำส้มหรือน้ำสตรอเบอรี่
อ๋อ พี่กินน้ำส้มอะแบม อุ้ยร้อนอะ
โอเค พี่เราไปฮาวายกันเถอะ
โอเค ไปกันทุกคน เย้ แบม แบม ตอนนี้ถึงแล้ว ดีใจมากเลย ดูสิ
เย้ พี่โฟ หนูก็ดีใจเหมือนกัน เย้ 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 ดีใจ
โอเค ไปกันแบม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ อะไรวะ ขอต้อนรับสู่ อะไรวะ โอเค ไปกันแบม สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่สนามบินฮาวายนะจ๊ะ อ่ะ อิหยังเดี๋ยวไป โอเค แบม เรามาทัวร์กัน พี่คะ ตรงนี้มันไปได้ไหม ไม่รู้สิ หาทางไปเอาเองนะจ๊ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปนะ
โอ้ ว้าว มันเท่มากเลยพี่โฟ มันดูดีมาก
เอามาเฮ็ดหยัง
นี่ใช่ไหมพี่โฟ
ใช่แบม เย้ เย้ พี่โฟ เย้ ดีใจ เย้ แบม พี่ก็ดีใจ ได้มาทะเลครั้งแรกในเกม Avatarworld โอ้ย อย่าปากแฮงนะ โอ้ย ไผเปิด ทรนกส ดึง ตื้อ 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 เอาไม่ใช่ แบม มาเดินทัวร์กัน
พี่คะ แถวนี้มีห้องพักไหมคะ หนูอุตส่าห์เตรียมของมา
มีอยู่จ้า เชิญไปได้เลยนะ มีอยู่นำนี่แหละ โอเค แบม เรากลับไปทางเดิมกันไหม
โอเคพี่ มันจะไปได้ไหมเนี่ย
อ๋อ พี่ไม่
อยู่ไหนอะพี่ นี่เหรอ
ไม่ใช่แบม
อันที่มัน เอ้ย อันที่มันเป็นรูปปลาหมึกดอกไม้นี่ใช่ไหม
ใช่มั้งแบม พี่ว่ามันเหมือนสุดแล้ว
ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะทุกคน นี่เลยโคตรสวย เดี๋ยว
โอ้ พี่โฟ มันสวยมาก อุ๊ย ใครเปิดทีวีทิ้งไว้
ขอปิดก่อนนะ เปลืองค่าไฟมาก ออกไป เสีย
อะไรพี่ พี่ไล่ใครอะ เซเซอยู่นั่นแหละ
ไม่มีอะไรแบม เรามาทัวร์กันเถอะ
โอ้ มันดีมากเลยพี่ Oh my god Oh my god
โอเคแบม เรามาจัดของกันเถอะ
โอเคพี่ ในตู้เสื้อผ้าหน่อไม้นี่มันจะมีอะไรไหม อุ๊ย ไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามีรหัสลับมาพี่
อ๋อ โอเคแบม ในโทรศัพท์มีอะไรให้โทรไหมเนี่ย ฮัลโหล แงนหามาเตอร์จะบอก
โอเคพี่ หนูจะมาจัดนะ เอาโทรศัพท์สลับกันก็ได้นะพี่ เพราะว่าหนูหลงเบิดแล้ว หนูหลงสาวละเมอฝันเบิดแล้ว
แบม แบมเอาอันนี้ไปไว้นะ แบมเอาน้ำไปไว้นะ
โอเคพี่
เอ้ย อะไรอะ ออกไป โอเค ได้เลยทุกคน แบมเอาไปไว้ในตู้เย็นให้พี่ด้วยนะ
โอเคพี่
งั้น เอาห้องครัวหาย ฮัลโหล นี่ไงเจอห้องครัวแล้วนะจ๊ะ หยุดนะ
โอ้ มีอาหารให้เราด้วยนะทุกคน ตอนนี้ เป็นตาแซ่บหลายนะคะ นี่ขอแช่ไว้ก่อน พี่โฟ หนูขอนอนพักจักหน่อยนะ หนูง่วงมาก
โอเคแบม เดี๋ยวพี่จะจัดของนะ
โอเคพี่
แบมให้พี่เอาโทรศัพท์ไว้ไหนเนี่ย
เอาตามใจเลยพี่ หนูจะนอน พี่ไม่ต้องมากวนประสาทหนูแล้ว
โอเคแบม โทรศัพท์แบมอยู่ข้างหลังนะ ข้างหลังโทรศัพท์พี่อะ
โอเคพี่
นี่เลยทุกคน ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวแบม พี่เอากระเป๋าไว้ดีนะ
โอเคพี่
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า What is that? ย่านเหี่ยอยู่พี่น้อง แบมนี่เสื้อผ้าพี่นะ
โอเคพี่
เอ้ย แบม แบมจะเอาหมวกตัวไหน
เอาตัวไหนก็ได้พี่
โอเคแบม เดี๋ยวพี่สิจัดให้แบบแซ่บๆเลยนะ
โอเคพี่
เดี๋ยวขอไปดูตอนจัดเสร็จนะทุกคน เย้ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้จัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า เอ้ย แบม แบมทำชุดพี่หายเหรอ
ชุดอะไรพี่
แบม ตื่น
ฮะ อะไรพี่
แบม แบมทำชุดพี่หายเหรอ ที่มันเป็นชุดกระโปรงสีดำอะ เสื้อกับกระโปรงอะ ใช่ไหม แบมบอกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพี่จะ อ๋อ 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 สมาเอสมามี สมามี แบมนะ
อ้าว หนูไม่รู้สิพี่ พี่จะมาโทษหนูทำไม
อะไรแบม ไม่มีอะไร ฮะ หมวกหายอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
หายไปไส
โอเคทุกคน
บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อ EP 3 นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปแบบไปทะเลเลยนะ
ใช่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายแบม บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่โฟ อุ๊ย เกือบตกแล้ว นอนต่อดีกว่า ตื่นมาก็หล่อ
นอนด้วยแบม พี่จะนอนแบบซิลๆ บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวมาต่อ EP 3 นะทุกคน อ้าว กดไม่ได้